วันนี้นะคะพลอยได้นัดเฟิร์นว่าเราอ่ะจะไปนครปฐมกัน
นางนัดเฟิร์นไปเจอที่บิ๊กซีค่ะ ไม่ใช่บิ๊กซีกรุงเทพนะจ๊ะ บิ๊กซีที่นครปฐม
หิว มากมากไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับพลอยเองต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่บ้านซึ่งกำลังจะเตรียมตัวออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะพลอยได้นัดเฟิร์นว่าเราอ่ะจะไปนครปฐมกัน ซึ่งเราจะไปตะลุยกินที่องค์พระปฐมเจดีย์กันต้องบอกเลยว่าแถวนั้นมีอาหารเยอะมากก็เลยแบบว่าเอออยากไปเอาร้านเด็ดๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งก่อนจะไปที่พระปฐมเจดีย์นะคะพลอยอยากพาเฟิร์นไปกินร้านร้านหนึ่งที่เป็นร้านคุณลุงขายไข่นะคะ อยู่ที่บิ๊กซีใกล้ๆแถวองค์พระปฐมเจดีย์เลย ซึ่งคุณลุงเขาสามารถคัดเลือกไข่ได้เยอะแบบเยอะมากๆนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวพลอยต้องขอไปเตรียมตัวกันก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกับเฟิร์นที่นู่นเนาะ
ฮัลโหลค่ะทุกคนอยู่กับเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะเมื่อเช้าค่ะ ขอเล่าก่อนเลยเมื่อเช้าพลอยโทรมานะคะ แล้วนางก็ถามว่าเฟิร์นวันนี้ไปนครปฐมกันอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็แบบเออเออวันนี้ว่างแบบไปสิไปได้อะไรอย่างงี้ แต่ประเด็นค่ะทุกคนนางนัดเฟิร์นไปเจอที่บิ๊กซีค่ะ แล้วเฟิร์นก็งงมากว่าบิ๊กซีไม่ใช่บิ๊กซีกรุงเทพนะจ๊ะบิ๊กซีที่นครปฐมแล้วเฟิร์นก็ถามว่าทำไมต้องไปไกลถึงแบบว่านครปฐมนางก็ไม่ยอมบอกอะงงเด้องงเลยก็คือตอนนี้โดนล่อซื้อไปนะคะ ตอบตกลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวรอไปดูพร้อมๆกันนะว่าพลอยนะคะ นัดเฟิร์นไปทำอะไรที่บิ๊กซีนครปฐมนะคะ
แกแกไม่เหมาะกับนครปฐมแกไม่เขาไม่น่าชวนแกมานครปฐมเลย
ใช่
แกช่วงนี้มันหน้าฝนไปแกไม่เจอเขามาฝนก็ตก
เออทุกคนมันจะบอกว่าเฟิร์นอ่ะมันมานครปฐมหลายรอบแล้วแล้วคือฝนตกทุกครั้งคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรงั้นเอาอย่างนี้
รอบ เออนครปฐมไม่ชอบเขาแหละ
ถ้าสมมติว่าฝนมันไม่หยุดตกอ่ะเราก็ไปกินข้าวกันแล้วก็กลับ
โอ้ยมานั่งรถเล่น
ง่ายนี่เขาก็ยังปักหมุดไปบิ๊กซีเหมือนเดิมนะ
เฮ้ยมันตกแล้ว
เออมันตกแล้ว
แกมาของเขาตกนานแล้ว
งั้นรอดูเขาว่าอุ้ยแต่ข้างหน้ามันมีแสงสว่าง
ไหนวะ
เราอยู่ประเทศเดียวกันปะ
เฮ้ย
แต่ว่าแวะไปหาที่จอดรถก่อนเพราะตอนนี้เขาอันตรายมากไงเขาขับมาเขามองอะไรไม่เห็นเลยอะ
หาปั๊มแล้วแกก็จอดก่อน
เออ
เออเออเดี๋ยวเขาว่าเขาจะหาเดี๋ยวหาออกวิ่งเลนข้างนอกก่อนแต่แล้วแม่งมองอะไรไม่เห็นมองเห็นแต่ไฟรถไฟท้ายรถอะคือนอกนั้นแบบไม่เห็นแล้วอะ
ตอนนี้นะคะพลอยต้องบอกว่าพลอยนะกับเฟิร์นว่าพลอยจะมาจอดรถอ่ะไม่หยุด <laughs> พลอยจะมาจอดรถทิ้งไว้มาเพราะว่าตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วก็เลยเอาเฟิร์นเข้ามาอยู่ในรถด้วย
ใช่แล้วคือตอนแรกอะเฟิร์นอะมาก่อนเว้ยทุกคนมันเป็นจังหวะน่ากลัวมากแต่เฟิร์นไม่สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทุกคนดูได้
คือเมื่อกี้ตอนที่ตอนที่เราคุยกันอะ
เออ
อัดไว้แล้ว
อัดไว้แล้วทุกคนน่ากลัวมากคือเขามองแล้วเหมือนอารมณ์แบบหมอกลงอะ
แต่แกเป็นอะไรกับนครปฐมเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่อย่ามาช่วงนี้นครปฐมอะอย่ามาช่วงกลางกลางปีแบบนี้เพราะว่า
เออคือเราคาดการณ์ไม่ได้เลยว่ามันจะตกเมื่อไหร่อ่ะงั้นตอนนี้นะคะเรากำลังจะเปิดคอนเทนต์ใหม่ตอนแรกเราจะพาไปองค์พระปฐมเจดีย์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดคอนเทนต์ใหม่ในการหาว่าเราจะไปกินร้านอะไรดี
มันตกใช่มันตก เฟิร์นเสนอเฟิร์นขอเสนอ
แหม
รีวิวเซเว่น
เพราะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเซเว่น
รีวิวเมนูเมนูใหม่เซเว่นหรือว่าเมนูแปลกเซเว่นค่ะแล้วก็กินกัน
กินในรถ
ที่กินได้ในรถ
บนรถเลยใช่เลยค่ะ
หรือใช้ชีวิตบนรถ
ใช้ชีวิตบนรถสองชั่วโมงเอ้ยนี่ไงก็แบบเป็นคอนเทนต์สำหรับใครที่แบบขับรถอยู่ช่วงนี้หน้าฝนใช่ปะใครฝนตกแล้วก็แวะเซเว่นหิวอะไรก็เดี๋ยวเรามารีวิว
<laughs> ในยามฝนตก เออว่าทำอะไรดี
อันนี้คือคอนเทนต์ของน้องเฟิร์นนะคะ
ตอนนี้เรากำลังดิวกันอยู่ว่าตกลงจะไปร้านอะไรดีซึ่งตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ
บนหัว จะร้านไหน เดี๋ยวเรารอก่อนนะทุกคนน่าใช้เวลาอีกสัก
สักยี่สิบนาทีอะ
อืม
อ่ะเราสรุปกันแล้วว่าเราจะไปร้านอบทะเลกันนะคะทุกคนมันเป็นร้านคล้ายๆแบบว่าซีฟู้ดมีหม้อไฟทะเลอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราขับรถไปที่ร้านนั้นกันได้ข่าวว่าร้านมันลึกลับมากเดี๋ยวขอตัวเปิดแมปก่อน ในที่สุดเราก็
ได้ร้านสักทีนะคะ
ใช่เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาบอกไปแล้วว่าเนี่ยเราจะมากินร้านนี้แต่ว่าตอนนี้คือถึงร้านแล้วค่ะทุกคนชื่อร้านว่า
อบทะเลศาลายา
ก็คือว่าฝนตกนะคะทุกคนเราถึงต้องมากินร้านนี้กันเพราะว่าตอนแรกการวางแผนไว้ว่าจะไปกินที่องค์พระแต่ว่าก็เก็บไว้ก่อนละกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าร้านกัน
องพา ได้แล้วเดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะมีเมนูอะไรแต่ว่าที่เนี่ยเด่นๆก็จะเรื่องเกี่ยวกับอบอบอบวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บอกเลยนะว่าที่เนี่ยเด็ดมากๆเห็นเมนูแล้วจะแบบโอ้โห
แต่ตอนนี้คือสายตาเราอยู่ร้านฝั่งนู้น <laughs> สายตาเราสายตาเราแบบ
สายตาร้านฝั่งนู้นน่ารักมากน่ารักมากทุกคนกินเสร็จแล้วแบบว่าแวะหน่อยละกัน
ได้หน่อยแล้วกันโอเคไปกันแล้วเข้าร้านกัน
นี่นะคะทุกคนก็เข้ามานั่งกันในร้านแล้วนะ ซึ่งร้านเขาอ่ะมันจะมีเมนูที่แบบว่าเห็นข้างหลังเราปะ
เออจะมีเมนูต่างๆ
แต่เต็มไปหมดเลย เมนูแนะนำก็มีข้างบนนู้นเหมือนกันนะ
นี่น้ำเธอเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้ในตู้เย็น
อุ๊ย ใครอ่ะ อันนี้น้ำอะไรคะไหนรีวิวสิคะ
มันคือ อันนี้เป็นชามะลิต้มเองจากทางร้านหวานน้อย
นี่หวานน้อย
แต่หอมหอมหอม
หอมอะไร
หอมหัวใหญ่หอมชา
<laughs> นี่นะคะเป็นเมนูเดียวกับพี่เอิญนะคะเป็นชาเขียวมะลินะจ๊ะก็มีความว่าหวานน้อยแล้วก็มีความว่าหอมมะลิมากส่วนของพลอยนะคะนั่นก็คือเก๊กฮวย
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้อยู่ในตู้เย็น
ยัง
เฮ้ยเออมันหอมเก๊กฮวยแล้วมันแบบว่าหวานไม่มากหวานน้อย
เออที่ที่ร้านเขาต้มเองทำเอง
ตะกี้อุตส่าห์ถามร้านเขาว่ามันหวานได้มากหรือเปล่าขอแบบว่าลดความหวานได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าร้านเขาไม่หวาน
อืม นี
ก็คือดีชอ่บเก๊กฮวยแบบนี้
ก็คือดีใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูพร้อมๆกันดีกว่านะคะ
จออะ
หอยจอกันเชียงอุ้ยดูปูข้างในดิแต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะได้แบบในรูปหรือเปล่านะ
อืมของหวานตบท้ายไป
ตบท้ายเป็นชุดปังหมั่นโถสังขยานะคะในราคาแปดสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
อืมยำแซลมอนนะคะ
ไข่แดงเค็มนะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
เฮ้ย ขนมจีบมันกุ้งเสวยคือมีให้เลือกสองราคานะคะเป็นแปดสิบบาทกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ่าก็คือตรงเนี้ยทุกคนมันจะเป็นแบบมันกุ้งเดือดหรือเปล่า
อบทะเลเดือดมันจำเป็นต้องสั่ง
ได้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 สั่งสั่ง
และอันนี้ก็แปลกมากอบเย็นตาโฟ
อบเย็นตาโฟเขาให้สามดาวเลยนะ
คือเขาไม่ติดดาวด้วยอะรวมทะเลไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้ว
แหละ
อ่าเป็นไงคะ
คือคือจะบอกว่าอยากบอกความในใจว่าตอนแรกที่ขับรถมาฟ้าสว่างมากแต่พอมาถึงที่นี่ฝนก็ตกหิวก็หิวอุตส่าห์ไม่กินข้าวกลางวันมาเพื่อจะมากินข้าวที่องค์พระปฐมเจดีย์แต่ก็อดกิน
ว่า ไอพลอย
เขาอะหิวมากเว้ย
หิวมากเหมือนกันทุกคนมากแบบมาก
หิวจนแบบไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวจริง
ตอนเนี้ยหรือว่ามันมีอะไรกรุบๆที่กินได้ไหม
เออมันมีอะไรให้ลองท้องก่อนไหมคะพี่คะ
แบบว่าขอลองท้องก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้วอะ หิว
หิว
มาก
มาก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริงๆ
A few minutes later.
สิ่งที่เรารอคอยมาก็มาถึงคะแนน
นี่นะคะคือเราอะสั่งมาเพื่อกินแบบกรุบกรุบต้องบอกก่อนว่าการถ่ายทำของเราอะคือเราอะต้องรอให้ช่างภาพเราอะถ่ายอาหารให้เสร็จก่อนพูดรวมมากเพราะว่าอยากกิน
ออเดิร์ฟ
เพราะว่าเราอะต้องรอช่างภาพของเราถ่ายอาหารให้ครบทุกเมนูที่เราสั่งมามีถึงเจ็ดเมนูด้วยกันซึ่งตอนเนี้ยมันมาแค่สองเมนูเราก็ยังไม่ได้กินเราก็เลยสั่งหอยจ้อมากินก่อน
แกแกเดี๋ยวเขาจะแหวกให้ดูว่าเหมือนในรูปเปล่า
แหวกเลยอ่ะ
แกไม่จกตาไม่จกตา
โอ้ โอ้โหโฟกัสโฟกัสก่อนโฟกัส
เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ดู
โอ้โหของจริงของจริงไม่ติงนัง
ไม่จกตา
ขอดูภาพในตาจริงได้ไหม
เดี๋ยวเขาลาดเดี๋ยวเขาลาดเดี๋ยวเขาลาด โอ้โห
อุ้ยแกกลิ่นมันหอมมากโอ้สูดสูดมาก
ว้าว สุดมาก
โอ้ร้อน
เคี้ยวเข้าไปเจอเนื้อปูกระลองกระลองดู
นี่เห็นเห็นเป็นเส้นๆปะ
เอ
เนื้อปูล้วนๆแค่ได้กลิ่นคือแบบหอมมากไม่รู้ว่าหอมหรือหิว
อ หิวมาก มันแบบข้างนอกคือบางกรอบแล้วข้างในอ่ะมีแต่เนื้อปูอ่ะ
อืม
มึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว
อร่อยมากตั้งกล้องเลย
ในที่สุด
เราก็ได้กินแล้ว
สักที
รอมาครึ่งชั่วโมง
เรามานานมากเพราะว่าเราสั่งน้ำมือตามัวสั่งกันเยอะเกินไปหน่อยแต่ว่า
ไหนเพราะว่าเราหิวแต่ว่าคือหน้าตาอลังการแล้วก็น่ากินมาก
แต่ว่า โดยเฉพาะสิ่งนี้ค่ะทุกคน
ๆเราเริ่มที่
มาม่า
ก่อนเลย
เดี๋ยวเฟิร์นจะแหวกไข่เขาให้มาถึงสองฟองเลยทุกคน โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวตักให้ดู พอกินกับน้ำต้มยำแล้วแบบ หมูนี่ใหญ่มากคือปลาหัวคนแตกอะ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะมาม่า
รวมทะเลเดือด
รวมทะเลเดือดเขาให้มาทั้งแบบหมูเด้งกุ้งหมูกรอบปลาหมึกโอ้โหมีไข่ด้วยเมื่อกี้คือแบบ
จะลองหมูก่อนนะคะทุกคนอันนี้เป็นหมูเด้ง
เขาจะลอง
เขาหมักมาอย่างดีมากอะ
หืม โอ้โห ร้อนมาก
แล้ว ด้วยความที่มันเป็นหม้อไฟปะมันเลยร้อนมาก
แกคือรู้เลยว่าน้ำต้มยำคือแบบเข้มข้นมาก
อืม
แกคือมันถึงเครื่องมากมากๆแบบมากๆมันออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
หอมกลิ่นแบบว่าน้ำข้นอ่ะมีความแบบนมนมแล้วก็มีความหอมพริกเผาอ่ะ
หอม กลิ่นเครื่องที่เขาใส่อ่ะ
หุย
อืม สุดยอด
ดีมากในวันที่ฝนตกแล้วกินมาม่า
ไหนลองแบบหมูกรอบหมูกรอบดิบ
หมูกรอบ
อืมอืม
ปวดหัวเลย
หมูกรอบอร่อยมากแล้วคือหนังกรอบมันมีมันแทรกนิดๆแล้วแบบเนื้ออือหือ
อะไรตุ้ย
น่าตุยมาก น่าตุยมาก
ตาดามกุ้งใหญ่อยู่นะดูโอเค จิ้มจิ้มน้ำก่อน
อืมสดไหม ฉันจะลองปลาหมึกว่าร้านนี้จะสดหรือเปล่า
ร้านนี้คนไปเปิดแถวบ้านฉัน
อืมอืมปลาหมึกคือกรุบมากๆอะทุกคน
คนไปเปิดแถวบ้านฉัน
ถ้าอยู่ใกล้นะมากินทุกวันเลย
จริงกินได้หัวร้านไปค่ะ ว้าวร้อน
ร้อนเมื่อกี้แบบกินเข้าไปร้องไห้เลย
หืม สดน้ำเน้นๆ หืมน้ำต้มยำของเขาแบบโอเคเลยอะ
แกเราควรคลุกไหม อืม
สดปะ
อาจจะไม่ได้สดมากขนาดนั้นแต่ว่าเนื้อยังดีอยู่อะ
เนื้อยังดีอันนี้ก็ปลาปลาปลาหมึก
ปลาหมึก โหอยากจะดีมากกับวันฝนตกที่เราได้มาสดน้ำยำร้อนๆแต่ไม่ขอบคุณฝนที่ทำให้เราไม่ได้ไปองค์พระ
ขอบคุณฝนที่ตก อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปเมนูอื่นบ้างไหม
อันนี้ก่อนละกันก่อนที่มันจะยมไปมากกว่านี้เธอดูชิ้นโอ้โห
อื้อหือ หนามาก
หนา หนามากของรักของฉัน
ของรักของห่วง
อืมอันนี้เขาจะทำออกเป็นแบบว่าติดหวานติดเปรี้ยว
เดี๋ยวฉันจะลองไข่แดงเค็ม อืมติดหวาน
ใหญ่เต็มคำมาก
น่าจะแบบ กับกับเขาอีกนิดนึง
แต่แซลมอนร้านนี้คือแบบคุ้มแล้วอะได้หลายชิ้นด้วยนะทุกคนแล้วก็แบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแล้วเนี่ยดีอันนี้ก็ดีแต่ติดหวานไปนิดนึง
เรามาลองเมนูนี้ก่อนไหมก่อนที่เราจะเข้าสู่หมวดอบๆทั้งหลายแหละ
อันนี้นะคะเป็นเมนูของทานเล่นที่ชื่อว่าขนมจีบมันกุ้งเสวยเอ๊ะมันคำใหญ่มากอะ แกคำใหญ่มากเขาขอตัดครึ่งแล้วกัน
อืม ใหญ่มากจริง
เป็นหมูเด้ง ก็มันกุ้งแบบเน้นๆ อร่อยมาก
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะตรงนี้มันมีกุ้งอยู่นะเห็นไหม
แต่มันกุ้งเขารสชาติแบบหวานๆอะ
จริงเหรอ
อร่อยอะ
ขอบคุณผมที่ตก
คือรสชาติมันกุ้งเขาจะออกแบบหวานๆส่วนตัวหมูเด้งอะก็คือแบบมีความแบบกรุบๆเอ๊ะ
เธอเธอลองกินอันนี้แล้วซดน้ำต้มยำตามคือแบบสุดจัดประหลัดบอก
ใช่ใช่ไหม ประหลัดบอกบอกว่า
บอกว่าโคตรดีเนาะนิดนึงก็เอา
อืม
หมูเขาเหมือนว่าเขาไปหมักมามีความหอมมีหอมกลิ่นพริกไทยอะไรอย่างงี้มากแล้วมันมีกุ้งแบบเหมือนเขาใส่กุ้งแก้วลงไปอ่ะมันกุ้งข้างบนคือดีมากแต่ว่าจะออกแบบหวานๆนิดนึงถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มที่เขาให้มาก็จะมีแบบตัดเค็มตัดเปรี้ยวได้ดี
อืม
ใช่ป่ะมันเข้ากันมากเดี๋ยวจะเอาแบบจุ่มลงไปอ่ะ
โอ้แล้วคือน้ำต้มยำแบบมันได้มากอะ
มาเดี๋ยวเราเข้าสู่เมนู
ของกินเล่นก่อน
ของกินเล่น
หมูกรอบ
จริงๆของกินเล่นน่ะมันควรแบบว่ากินอันดับแรกป่ะวะ
ชิ้นมันใหญ่มากเลยอะ
ฉันขอทำการหั่นก่อน
อืมอืมนี่เสียงกรอบไหม ไอ้ตัวหนังหมูอ่ะมันเหมือนเรากินแคบหมูเลยอ่ะแล้วมันมีรสชาติแบบเค็มๆแล้วตัวเนื้อหมูมันแบบมันไม่ได้แข็งอ่ะมันนิ่มอ่ะ
มันมันจุ้ยอ่ะมันนุ่มมากแล้วแบบมันที่เขาให้มา
ลายสวยมากดู
ลายสวยมากแล้วมันไม่ได้เยอะมากปกตินึกออกปะถ้าหมูกรอบบางร้านแม่งมีแต่มัน
มีเนื้ออะไรเงี้ยมีเนื้อมีมัน
อืม อันนี้คือแบบ กลับบ้านเอาเอาเอากลับบ้านเพิ่มอันนี้เรามาฝั่งอบอบกันบ้างนะคะเป็นเมนูแบบเด่นของทางร้านนะ
ฉันฉันชอบกิน อ่ะเอาเมนู signature ของทางร้านก่อนละกันที่เป็น
เป็นอันนี้นะคะ
อบทะเล
อบทะเลให้ดูกุ้งดีกว่า
กุ้งตัวใหญ่มากโหอันนี้เขาเป็นแบบกุ้งลายเสือด้วยนะ
ใหญ่มาก อบทะเลอันเนี้ยเขาจะใส่น้ำแบบน้ำต้มยำลงไปด้วย
อ๋อนี่ไงแบบ
เป็นแบบเครื่องต้มยำต้องคลุกเคล้าก่อนเพราะว่าน้ำมันจะอยู่ด้านล่างๆ
มันขลุกขลิก
เหนียวนุ่ม
เฮ้ยดูดูเด้งอยู่
อืมหอมกลิ่นพริกเผามากมันจะมีความแบบเผ็ดๆหวานๆว้าว ดีดี
โอ้มันมีกลิ่นของแบบเครื่องต้มยำมีกลิ่นพริกเผาขึ้นมา
ใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
นั่นไง
โปะลงไป
โอ้โห
คำในฝัน อืมลองลองลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดีเลยดีกว่าเดิมอีกพอแกะแล้วพอกินแล้วก็
แกะให้เหรอ
อ๋อแกะให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้
ได้ ดีมากเพื่อน
งั้นเธอรีวิวอีกอันไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองกินอันนี้กันบ้างนะคะเป็นอบหมูกรอบนะสำหรับใครที่ไม่ชอบกินแบบว่าซีฟู้ดอะไรอย่างนี้นะอุ้ยแต่อันเนี้ยกลิ่นมันคล้ายๆแบบว่ากุ้งอบวุ้นเส้นกลิ่นหอมมากเลยนะ
ไม่เคยเห็นร้านไหนทำเป็นแบบวุ้นเส้นหมูกรอบเลย
หมูกรอบ อืม
โห
โอ้โห
รู้ไงฉันแกะให้เธอเรียบร้อยแล้ว
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ใหญ่มากน่าจะใช้กุ้งลายเสือหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าใหญ่ใหญ่มากแต่ว่าใครที่ตามเรามานะคะบางทีอาจจะไม่ได้ไซส์ได้ไซส์นี้นะไม่ใช่เพราะว่าเรามาถ่ายนะคะแต่ว่าเป็นเพราะว่าแบบแล้วแต่ฤดูกาลเนาะจิ้มให้ดูค่ะ กุ้งน้อยก้อยใจเอาอย่างสามสองหนึ่ง อือหือ วัตถุดิบเขาจะดีทุกอย่างไม่ได้นะเว้ยไม่มีอะไรให้ติเลยแล้วอย่างนี้เราจะรีวิวไงวะลำบากละ
คือกุ้งแบบ
กุ้งดีอ่ะกุ้งใหญ่เต็มคำแล้วแบบเนื้อแน่นมากอืมอืมไหนลองดิเมื่อกี้เธอกินอันนี้ไปใช่ไหม
มันกรอบอะ กลิ่นมันแบบหอมมากเลยอะเวลากินเข้าไปอะมันมันหอมกลิ่นแบบเครื่องเทศเขาอะแต่เนี้ยเด็กๆกินได้เลยนะน่าจะชอบด้วยมันแบบรสชาติแบบหวาน
ใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าอันนี้
ๆมันหอมไงมันหอมกลิ่นแบบพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องเขาอะ มีความเค็มหวานมันดีมาก move on จากต้มยำได้ว่าเก่งนะเนี่ยเราเก่ง
แต่นี่คือเมนู signature ของเขานะ
แต่ฉันชอบอันเนี้ยส่วนตัวไงส่วนตัวฉันเองแหละ
<laughs> มามาถึงอันนี้บ้างเป็นเมนูที่แบบแปลกมากๆอบเย็นตาโฟโหคือให้กุ้งมาแบบสองตัวมีปลา มีปลาหมึก กลิ่นเย็นตาโฟมาก
คือคิดว่าถ้าใครที่ชอบกินเย็นตาโฟอาจจะต้องแบบอยากลองเมนูนี้
โอ้มันฉ่ำมากอ่ะแกชอบกินเย็นตาโฟปะ
ว้าว โอ้เวลากินจะต้องสั่งเส้นใหญ่เย็นตาโฟแห้งต้มยำนะต้องเป็นเส้นใหญ่เท่านั้นสีมันน่ารักจังวะ
ต้มยำ อือหือมันกินก๋วยเตี๋ยวเลย แต่ทำไมรู้สึกมันมีความเป็นสุกี้นิดๆอ่ะมันเหมือนแบบซอสมันผสมสุกี้เข้าไปอะ
อืม
ใช่ป่ะมันมีความเป็นสุกี้หน่อย
แต่ซอสเย็นตาโฟเขาจะค่อนข้างติดหวานหวานไปเยอะเลยหรือว่าเราไม่ได้คลุกพริกวะพลอย นี่ไงพริกเต็มเลย
ๆอันไหนลองอันที่คลุกพริกแล้ว
ก็เหมือนเดิมปะ
ดีขึ้นหน่อยมีความเปรี้ยวๆขึ้น
มันเฉยๆเย็นตาโฟที่นี่ยังแบบมันหวานหวานไปอ่ะ
แล้วมันแบบว่ามีความฉ่ำเกิน
เรามาที่ขนมหวานของเราอ่ะเพราะว่าน้องมานานแล้วอ่ะน้องมานานมากๆแล้วนะคะ
เดี๋ยวมันจะแห้ง
หมั่นโถ
ชอบกินอันนี้
หมั่นโถ
แกกินขนมปังมาแต่เขากินอัน
ได้
<laughs> มันมีขนมปังกับอีกอันอุ้ยก็ขนมปังนิ่มมากนิ่มแบบนุ่มเลยอะ
ตึ้ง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 โอ้ยหอมขนมปังหอมมาก
ทุกคนอันนี้เขาชอบมากเขาชอบกินมากเวลาแม่เขาซื้อมาไหว้เจ้า
มันคืออะไร
มันคล้ายๆมันไม่รู้ว่ามันเหมือนกันไหมแต่มันคือขนมปังที่ทำจากฟักทองหรืออะไรเงี้ยถั่วอะไรเงี้ย
หรอ นี่นะคะเป็นสังขยาที่แบบว่าเหมือนเขาใส่นมมาด้วยนะ
อ้าวแล้วพลอยไม่ดีป่ะ
โอ้ยแกคือกินเปล่าๆมันก็อร่อยแล้วอ่ะ
สังขยาหอมมากไม่หวานเกิน
แกมันคืออันที่เขาตามหาจริงๆด้วย
เอาเอา
แต่เราก็หากันจนเจอ
อย่าร้องไห้เช็ดน้ำตาหน่อย
มันคืออันที่เขาตามหาคือเขาไม่ได้กินมานานมากเลยอ่ะ
ทำไมเขาไม่คุ้นเลยวะหมั่นโถรู้สึกเหมือนมันเป็นหมั่นโถ
มันคือ
แกให้เกียรติสังขยาหน่อยเขาเอาสังขยามาให้
อืมสังขยาคือแบบกลิ่นเป็นสังขยาเลยอะแบบว่ากลิ่น <laughs> เธอเราขำใช่ไหมว่ากลิ่นมันสังขยา
ไม่ใช่อืมมันคืออะไรนะบอกฉันใหม่สิพี่คะอันนี้คืออะไรอะคะทำไมมันอร่อยจังเลยอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
มันโถค่ะ
ที่มัน
มันโถ
ทำจากถั่วหรืออะไรสักอย่างนะคะ
ทำจากแป้งมันกับแป้งสาลีแต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรโบราณเป็นเจ้าที่เรารู้จักอยู่แล้วเยาวราช
แป้งมัน
มันโถที่เขาตามหา
จะหนึบหนึบนิดนึง
อ๋อดีค่ะอู้
แกเขาชอบกินอันนี้
เขาไม่สามารถ move on จากของหวานนะคะ
เขาดีใจมากเลยที่เขาได้กินอ่ะ
ซื้อกลับบ้าน ซื้อกลับบ้านเราไปอุ่นเหลือเชื่อมากเลยขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงจ้า หลังจากที่พ่ออิ่มเอมนะคะ กับน้องหมั่นโถที่ใกล้จะหมดของนางนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กินไปเยอะมากๆแล้วนะทุกคน
ขอเมาส์หน่อยได้ปะว่าอร่อยไม่อร่อยอะกลับบ้านแล้ว
กี่ถุงบอกเขาไป
สาม
เรื่องกินเรื่องใหญ่ ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านอบทะเลนะคะศาลายานะ
ใช่อยู่ที่ศาลายานะคะ เข้ามาในซอยห้านะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เจออย่างเงี้ยมันอาจจะอยู่ในซอยข้างในนิดนึง ถ้าใครไม่เจอก็ปักหมุดมาได้นะคะ
ใช่
เพราะว่าหาเจอแน่นอน
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงสามทุ่ม หยุดทุกวันอังคารที่สองกับสี่ของเดือน <laughs> ช่วยด้วยแล้วไงต่อจ๊ะ
ถ้าใครถามถึงเรื่องของราคาว่าเฮ้ยแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นเมนูที่มันหน้าตาแบบใช้ทะเลทั้งนั้นเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะบอกว่าราคาย่อมเยามากๆทุกเมนูไม่เกินสามร้อย
ค่ะ มันก็จะมีราคาแบบเริ่มต้นไม่ถึงแบบหลักร้อยก็ก็มี
อืมจริงๆแล้วมันมีพวกแบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ตามสั่งทั่วไป
ใช่ก็คือมาลองกินกันได้นะคะทุกคนพลอยเฟิร์นรับประกันว่าเฮ้ยมันคุ้ม
ใช่ ยังไงก็ลองมาทานกันดูนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลวิ่งเส้นราชพฤกษ์มาเนาะแบบแบบเดียวก็ถึงนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ควรกลับบ้านได้แล้ว
อืม กินกันถึงสองสามทุ่มอ่ะ
เออสองสามทุ่มแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย
นี่คือสิ่งที่ตามหามานานพี่เขาบอกอะไรอ่ะ
แกเดี๋ยวเขาซื้อซื้อให้เลย
ไม่ใช่
เห็นแกชอบขนาดเนี้ย
คือเขาอะเขากินแผ่นๆกระดาษไปปะ
อุ้ยเขากินกระดาษไปด้วยเหมือนกัน อุ้ย
ลืมเอากระดาษออก
ตื่นเต้นจนลืม
มันอร่อยกว่ากระดาษ
ลืมเอากระดาษออก
เออมัน เรากินกระดาษเข้าไป
เขาว่าเขากินกระดาษเข้าไปดูจากรอยที่ฉีกออกไปเอ้ยเขากินกระดาษเข้าไปเอ้ย
เออเขากินกระดาษเข้าไป
คืนนี้ไม่ย่อยแล้ว พีคเลย ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ